ยิ้มได้ตลอดเลยนะเอาจริง แล้วก็อยากจะขอบคุณตัวเองด้วย ที่แข็งแรง แข็งแกร่ง ใจเด็ด เด็ดเดี่ยว
สวัสดีค่ะ
มุ่งมั่น รู้ว่าควรทำอะไร และไม่ควรทำอะไร ขอบคุณตัวเองมากๆ ภูมิใจในตัวเองมากๆกับเวอร์ชั่นตัวเองในปัจจุบัน
วันนี้มาดามลันลา มาดามลันลานะคะ
มันงดงามมากๆ
นะคะ
ชอบความแข็งแกร่งของตัวเอง
นะคะฝากกดกดกดด้วยนะคะ
ที่สุด ภูมิใจมาก ที่เป็นคนอย่างนี้
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้สร้างใหม่นะคะห้องฟ้านะคะ มาดาม ลันลานะคะ and Norway ค่ะ ฝากกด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 ด้วยนะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยดูนะคะ วันนี้ไปช็อปมานะคะไปช็อปมานะคะ อร่อยมากนอร์เวย์นะคะ แซ่บเกลือบ้านหวานพี่น้องกินกับเกลือพี่น้องอ่าให้ดูนะคะกินกับเกลือนะคะ กินกับเกลือนะคะกิน อ้าม กินกับเกลือนะคะ อืม มีแต่ผลไม้บ้านนี้ โอ้ย ลูกบักขืนพี่น้องลูกบักขืน อืมมัน อยู่บ้านนะคะอยู่บ้านแบบสวยๆนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆเอ้ย หัดเล่นก้อนพี่น้อง เขาบอกว่าถ่าย พูดอยู่คนเดียวนะคะวันละครึ่งชั่วโมงนะคะสามวันติดต่อกันนะคะวันนี้มาดามจัดนะคะมาดามล้านลาจัดนะคะ วันนี้ทานมะม่วง มาเด้อพี่น้องฝากกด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 ด้วยนะคะ มาดามภาษาไทยพี่น้อง and Norway ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะคะ ฝากเฮ็ดไปพี่น้องเขาบอกว่าหัดเฮ็ดโลดเว้าอยู่คนเดียวบ่ายอยู่คนเดียวไปก้อนพี่น้องสามสี่มื้อนี่ ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะฝากกดด้วย จะกินกล้วยหรือกินนี่ยังก็บอกมา วันนี้จัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะกล้วยสตรอเบอรี่นะคะ ทานกล้วยสตรอเบอรี่นะคะ แซ่บแอนแอนแอนมะม่วงมะม่วงนะคะ ของแซ่บอีสานบ้านข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย กล้วยกะแซ่บหมักสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่กะแซ่บ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ที่ไทยมีบ่ไทยแลนด์มีบ่ Norway นะคะ Norway นะคะ มีแต่ลูกอ้วนๆนะคะ กระทงละแปดสิบโครนพี่น้อง เข้ามาเฮ็ดจังไดพี่น้องไทยสดๆเฮ็ดวิธีใดเนาะนี่เนาะโอเคนะคะสามนาทีก็พอแล้วโอเคนะคะเอาตอนนี้ก่อนเดี๋ยวไปกดแชร์ก่อนนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะสามสี่นาทีนะคะ บ๊ายบายฝากกดกดกดด้วยนะคะ มาดาม ลันลา and Norway นะคะอืม ขอบคุณค่ะ